ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์ศรีสิริวัฒน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ฝ่ายวิชาการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้จัดโครงการสุนันทาวิชาการขึ้นเพื่อเป็นการนำเสนอผลงานและแสดงศักยภาพของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะคะในแต่ละระดับชั้นและให้นักเรียนได้นำเสนอผลงานทั้งที่เป็นความรู้ความสามารถและการกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเองนะคะและทั้งในด้านวิชาการความสามารถพิเศษทักษะต่างๆนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ในการเรียนรู้แล้วก็ส่งเสริมการทำงานร่วมกันของนักเรียน ทำให้เกิดความสามัคคีในห้องเรียนนะคะและการจัดแสดงงานบูรณาการของนักเรียนในแต่ละระดับชั้น ทำให้เกิดทักษะที่จะส่งผลให้นักเรียนเกิดกระบวนการอ่านคิดวิเคราะห์และการทำงานร่วมกันนะคะรู้จักการเป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามที่ดีนะคะวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะข้อหนึ่งเพื่อให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพของตนเองแล้วก็ส่งเสริมการทำงานร่วมกันในการบูรณาการความคิดในการทำงานนะคะส่งเสริมศักยภาพทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะสองเพื่อเผยแพร่ ความรู้ทางวิชาการนะคะและแสดงผลงานบูรณาการในแต่ละระดับชั้นและแสดงผลงานนักเรียนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งกล่าวเปิดงานตามลำดับ
คณาจารย์
เรียนเชิญ
และสวัสดีนักเรียนลูกๆทุกคนสวัสดีครับ ในวันนี้ กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสุนันทาวิชาการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ในโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียนนอกจากที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้วจากในห้องเรียนเป็นอย่างดี ขอให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้รับประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้อย่างเต็มที่ในทุกฐานที่นักเรียนจะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์อย่างที่ท่านรองได้กล่าวไว้นะครับและขอเปิดโครงการสุนันทาวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้